มาแล้วนะครับกับรถสไตล์ครอบครัวเด็กส่งห้าที่นั่งพลังงานทางเลือกประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงถึง สามแสนสามหมื่น บาทครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับใครที่กำลังมองหารถพลังงานทางเลือกอยู่นะครับเป็นรถสไตล์ครอบครัวหนึ่งสองห้าที่นั่งห้ามพลาดคันนี้แบรนด์เจ้าตลาดด้วยนะนี่คือ Honda CRV ครับและที่สำคัญคือเป็นรุ่น ES ที่สภาพใหม่มากๆเริ่มต้นกันที่ด้านหน้าเลยนะคันนี้นะจะเป็นสีขาวมุกทั้งคันวัสดุตกแต่งต่างๆใช้วัสดุสีดำเงานะฝากระโปรงกระจังด้านหน้ากันชนด้านหน้าไม่มีริ้วรอยจากการใช้งานหนักเลยครับไฟหน้าของรถคันนี้นะเป็นแบบ Full LED มาพร้อมกับ Daytime Running Light กระจังด้านหน้าตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงาซึ่งไม่มีร่องรอยจากการใช้งานหนักเลยรอยหินกระเทาะก็ไม่มีกันชนนะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ใช้งานครับล้อแม็กของรถคันนี้นะเป็น V-Spoke ห้าก้านสีดำแบบนี้มาพร้อมกับโลโก้ H-Mark แบบนี้สภาพสวยไม่มีรอยบิดฟุตบาทครับห้องเครื่องสวยสะอาดพร้อมใช้งานสีแต้มอยู่ครบอยู่เลยนะฮะเรียกได้ว่ามีการใช้งานที่น้อยมากๆรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยมีการชนหนักทำสีด้านหน้ามาก่อนและก็มีการตรวจสภาพรถยนต์โดยกูสเปคชั่นและก็ วัน ทู Inspect ถึง สามร้อยสี่สิบสี่ จุดด้วยครับน็อตเดิมฝากระโปรงเดิมไม่เคยมีการถอดฝากระโปรงไปทำสีมาก่อนเลยนะคานหน้าเดิมเบ้าโช้คไม่เคยขยับน็อตครับ CRV คันนี้นะครับถือว่าเป็นโมเดลที่ชนโชว์รูมป้ายแดงนะฮะและรุ่น ES เขาไม่กัก Option เลยน่าใช้งานมากๆทั้งสภาพทั้งราคาเลยนะด้านข้างของเขานะครับเส้นสายอยู่ครบไม่มีริ้วรอยจากการใช้งานหนักมือจับประตูมีระบบ Key Smart Entry ติดฟิล์มพร้อมใช้งานและหลังคามี Panoramic Sunroof ด้วยนะซึ่งสามารถเปิดใช้งานได้อย่างคันนี้นะครับกระจกมองข้างตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงาเป็นกระจกที่เป็นแบบปรับแล้วก็พับเก็บไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวครับมาต่อที่ด้านท้ายกันต่อเลยนะครับสำหรับ Honda CRV นะครับเขาก็จะมีสปอยเลอร์หลังนะตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงามีในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามที่เป็น LED Shark Fin นะฮะแล้วก็ในส่วนของที่ปัดน้ำฝนไฟท้าย LED แบบรมดำตัดขอบด้วยวัสดุสีดำเงานะซึ่งมันดูสปอร์ตดูน่าใช้งานมากๆเลยเปิดด้านท้ายขึ้นมาดูครับคันนี้ก็จะเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าอัตโนมัตินะใช้งานง่ายครับพื้นที่เก็บสัมภาระของรถ Honda CRV ก็ถือว่ามีความกว้างมีความใหญ่นะขึ้นชื่อในเรื่องของพื้นที่เก็บสัมภาระอยู่แล้วแล้วก็เบาะที่นั่งแถวสองสามารถปรับแล้วก็พับเก็บสัมภาระเพิ่มเติมได้น็อตเดิมฝากระโปรงเดิมไม่เคยขยับมาก่อนไม่เคยมีการชนท้ายหรือว่าทำสีด้านท้ายมาก่อนครับสภาพภายในของรถคันนี้นะครับเป็นเบาะหนังสีดำทั้งคันสภาพสวยใหม่หรูหราน่าใช้งานตกแต่งด้วยลายไม้วัสดุสีดำเงานะและที่สำคัญคือ Option เขาไม่กักด้วยประวัติสวยๆเลยครับมี book service นะฮะแล้วก็มีเล่มทะเบียนสามารถตรวจสอบได้ที่ ONE ทู ออโต้ เจ้าของลำดับเดียวปีใหม่นะครับเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ เลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่นสี่พัน โลเท่านั้น Option ที่น่าสนใจครับ Panoramic Sunroof หน้าจอ touch screen ขนาดใหญ่ที่สภาพสวยใหม่แอร์ปรับอากาศออโต้ที่เป็นแบบ Dual Zone นะฮะปรับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวาในส่วนของตัวนี้ครับจะเป็น Wireless Charger แล้วก็เกียร์อัตโนมัติ E-CVT มี Drive Mode ให้ใช้งานด้วยนะครับหน้าจอของรถคันนี้นะครับเป็นหน้าจอ Advanced Touch Screen นะครับที่เรียกได้ว่าโอ้โหนี่สติ๊กเกอร์กันรอยยังไม่ได้แกะออกเลยสีสันสวยงามภาพคมชัดนะฮะแล้วก็มีกล้องมองหลังให้ใช้งานด้วยพวงมาลัยของรถคันนี้นะครับหน้าตาไม่แตกต่างจากในรุ่น อาร์ เอส รุ่นท็อปเลยนะครับเรียกได้ว่าต่างกันแค่ด้ายตะเข็บสีแดงเท่านั้นนอกนั้นเหมือนกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็น Paddle Shift ตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงา Multifunction Adaptive Cruise Control Lane Keeping Alert นะรถคันนี้นะครับเป็นรุ่น ES นะฮะแต่ว่าไม่กัก Option ครับเขาให้ Panoramic Sunroof ให้ใช้งานด้วยเป็นแบบ One Touch ด้วยนะ รถสไตล์ครอบครัวแบบนี้นะครับ ห้องโดยสารตอนหลังนะครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายในการใช้งานมากๆ แล้วก็สภาพนี่คือดีมากเลยนะ น่าใช้งานมากใหม่มาก เบาะที่นั่งแถวสองเนี่ยก็จะมีในส่วนของที่เท้าแขนตรงกลางสามารถดึงลงมาวางแก้วกาแฟได้ แล้วก็มีแอร์แถวหลังด้วย รถคันนี้นะครับสภาพสวยทั้งภายนอกภายใน ราคาก็คุ้มค่าน่าใช้งานมากๆเลยกับ Honda CRV สองจุดศูนย์ ES e:HEV ครับปี สองพันยี่สิบสี่ เลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่นสี่พัน โลเท่านั้น คันนี้นะประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงเนี่ยเยอะมากๆเลยขอเสนอค่าตัวเขาเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับและใครนะครับต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อที่ ONE two Auto ได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด ห้า แล้วบอกว่าดูมาจากคลิปนี้รับรองได้ของแถมพิเศษแน่นอนครับ ผมการันตีให้เลยนะครับว่ารถทุกคันของ ONE two Auto รถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีรถชนหนักอย่างแน่นอน และที่สำคัญกว่านั้นเรามี warranty ให้กับลูกค้าทุกท่านถึง สาม ปีหรือ สามหมื่น กิโลคุ้มครอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายการและคุ้มครองทั่วประเทศด้วย ONE two Auto ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับ สวัสดีครับ
One two Auto จัดให้ทุกคนไม่ต้องกังวลในจิตใจ รถสวยทุกคันส่งให้ได้ มาเองต้องบอกโอเค